สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยและพี่น้องสปป.ลาวด้วยนะครับ วันนี้มีข่าวหลายพื้นที่วันที่ 14 เดือนมกราคม ปี 2024 นะครับ เราไปดูสถานการณ์ในเขตเมืองซังตอกันต่อนะครับ ที่อยู่ในเขตภาคสกาย กลุ่มเยาวชนหรือกลุ่มPDFท้องถิ่นพยายามจะบุกเข้าโจมตีสถานีตำรวจที่อยู่ในเขตเมืองซังตอ ตั้งแต่วันที่ 12 ที่ผ่านมานะครับ มีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างดุเดือดทำให้ตำรวจหรือทหารมินองลายบาดเจ็บล้มตายไม่ต่ำกว่า 15 นาย แต่เมื่อวานนี้กลุ่มเยาวชนมีกันประมาณ 2 กลุ่มนะครับ กลุ่ม PDF ร่วมกับกลุ่ม ARA มีอยู่ 2 กลุ่ม บุกเข้าโจมตีครั้งที่ 2 ในช่วงเวลาบ่ายโมงกว่าๆของเมื่อวานนี้ ทั้งสองฝ่ายมีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างหนัก เนื่องจากกองกำลังทหารมินองลายเสริมกำลังเข้ามาในพื้นที่ประมาณ 100 นาย มาคุ้มกันสถานีตำรวจที่อยู่ในเขตเมืองซังตอนะครับ น้องๆเยาวชนบอกกับพี่น้องประชาชน ให้ระมัดระวังที่มีการสู้รบกันเกิดขึ้นทางเข้าเมืองซังตอนะครับ เนื่องจากกองกำลังทหารมินองลายเสริมกำลังเข้ามาพร้อมกับอาวุธหนักเพื่อจะมาช่วยเหลือพวกพ้องตัวเอง ตอนนี้ตำรวจหรือทหารมินองลายที่อยู่ในเมืองซังตอหลบหนีเป็นบางพื้นที่นะครับ เนื่องจากน้องๆเยาวชนพยายามจะบุกเข้าโจมตีในสถานีตำรวจที่ตั้งอยู่ใกล้กับเขตเมืองนะครับ ตอนนี้น้องๆเยาวชนบอกกับผู้สื่อข่าวว่าเข้าโจมตีหรือเข้ายึดได้สถานีประมาณ 4 แห่งด้วยกัน แล้วยึดอาวุธปืนกองกำลังทหารมินองลายไว้ได้อีกจำนวนมากนะครับ ตำรวจหลายสิบนายต้องหลบหนีออกไปจากพื้นที่เพื่อจะไปหาพวกพ้องตัวเองที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆนะครับ ในเขตเมืองซังตอนี้เป็นเมืองที่ใหญ่ แล้วตำรวจหรือทหารมินองลายมีกันจำนวนมาก กลุ่มน้องๆเยาวชนก็เลยบุกเข้าโจมตีสถานีตำรวจทางเข้าเมืองซังตอนะครับ มีตำรวจประมาณ 50 นาย ชอบตั้งด่านตรวจค้นทางเข้าเมืองนะครับ น้องๆเยาวชนก็เลยบุกเข้าโจมตี ทำให้ตำรวจมินองลายเสียชีวิตไม่ต่ำกว่า 10 นาย แล้วบาดเจ็บอีกจำนวนมากนะครับ ตอนนี้กลุ่มเยาวชนกลุ่มPDFท้องถิ่นเฝ้าอยู่ทุกเส้นทางทางเข้าเมืองซังตอนะครับ แต่กองกำลังทหารมินองลายเสริมกำลังเข้ามาสมทบทัพตัวเอง แล้วยิงปืนใหญ่ไปทุกที่ทุกทางเพื่อข่มขู่กลุ่มเยาวชนที่บุกเข้าโจมตีสถานีตำรวจที่อยู่ในเมืองนะครับ หลายวันที่ผ่านมาทำให้พวกมินองลายได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตกันเกิดขึ้นจำนวนมากนะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่ทางรัฐฉานภาคเหนือนะครับ นี่ก็ยังมีความตึงเครียดกันเกิดขึ้นหลายพื้นที่หลายภาคส่วน เมื่อวานนี้ทหาร TNLA บุกเข้าโจมตีฐานทัพพวกมินองไลที่อยู่ใกล้กับเขตเมืองโมโกนะครับ มีฐานใหญ่พวกมินองไลอยู่ในพื้นที่ แต่ทหาร TNLA รวมกลุ่มกันบุกเข้าโจมตีอย่างหนักทั้งสองฝ่ายมีการสู้รบกันเกิดขึ้นประมาณ2 ชั่วโมง ทำให้กองกำลังทหารมินองไลบาดเจ็บล้มตายจำนวนมากนะครับ แล้วทหาร TNLA ก็ได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตเช่นกันนะครับ แต่ยังไม่ทราบว่าเสียชีวิตไปกี่นาย ที่มีการสู้รบกันเกิดขึ้นทางรัฐฉานภาคเหนือนะครับ ตอนนี้หลายเมืองลุกเป็นไฟทหาร TNLA หรือทหาร SSPP ทหารว้าก็เสริมกำลังเข้าไปอย่างหนักใกล้กับเขตเมืองล่าเสี้ยวนะครับ ตอนนี้หลายพื้นที่หลายเมืองพี่น้องชาวบ้านเริ่มจะอพยพหนีกันเกิดขึ้นหลายพื้นที่นะครับ เนื่องจากทหารทั้ง3กลุ่มเริ่มจะเสริมกำลังเข้าไปใกล้กับเขตเมืองล่าเสี้ยวเข้าไปยึดได้หลายเมืองนะครับ ตอนนี้ทหารมินองไลเริ่มจะถอนกองกำลังออกมาจากพื้นที่ อาจจะวางแผนกับทหารว้าหรืออาจจะวางแผนกับกองกำลังอื่นๆนะครับ ตอนนี้พี่น้องชาวบ้านอยู่กันอย่างลำบาก เนื่องจากทหารหลายกลุ่มหลายฝ่ายเสริมกำลังเข้ายึดได้เป็นเมืองเป็นเมืองนะครับ แต่กองกำลังทหารมินองไลชอบใช้เครื่องบินเข้ามาโจมตี แล้วบ้านเรือนพี่น้องประชาชนได้รับความเสียหายเกิดขึ้นที่มีการสู้รบกันนะครับ แต่ทหารว้าทหาร SSPP TNLA ก็เสริมกำลังเข้าไปอย่างหนัก ไม่รู้ว่าจะเข้าไปโจมตีกัน หรือจะไปสู้รบกับพวกมินองไลพี่น้องชาวบ้านยังไม่ทราบเหตุผลว่าทหารทั้ง3กลุ่มเสริมกำลังเข้ามาอย่างหนัก ไม่รู้ว่าจะเข้ามาโจมตีกันคืน หรือว่าจะไปสู้รบกับพวกมินองไลนะครับ ตอนนี้พี่น้องชาวบ้านสับสนกันเกิดขึ้น ที่อยู่ทางรัฐฉานภาคเหนือนะครับ พี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่ทางรัฐฉานภาคเหนือเช่นกันนะครับทหาร MNDA หรือทหารโกกั้ง บุกเข้าโจมตีฐานทัพพวกมินองไลที่ตั้งอยู่ทางตะวันตกของเมืองล่าเสี้ยวนะครับ ฐานนี้เป็นฐานใหญ่ทหารออนไลน์มีกันประมาณ 60 นาย กองพันที่ 68 นะครับทหาร MND และทหารโกกั้งบุกเข้าโจมตี ในช่วงเวลา 10 โมงกว่าๆของเมื่อวานนี้ ทั้งสองฝ่ายมีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างหนักประมาณ 2 ชั่วโมงทำให้พวกมินองไลบาดเจ็บล้มตายจำนวนมากนะครับ แล้วทหารโกกั้งหรือ MNDA จับกุมพวกมินองไลไว้ได้อีกหลายสิบนายนะครับ ในพื้นที่ทางรัฐฉานภาคเหนือพวกมินอองไลน์เริ่มจะล่มสลายไปนะครับ ตอนนี้ทหารโกก้างหรือ MNDAA
几个库房呢？
ได้ถ่ายภาพวิดีโอไว้ว่าเข้ายึดคลังอาวุธปืนกองกำลังทหารมินอองไลน์ที่เก็บไว้อยู่ทางตะวันตกของเมืองลาเซียวนะครับ
看看。
มีอาวุธปืนอีกจำนวนมากได้เผยแพร่ภาพวิดีโอลงในโลกโซเชียลนะครับ ตอนนี้หลายพื้นที่หลายรัฐกองกำลังทหารมินอองไลน์เริ่มจะสูญเสียหลายพื้นที่หลายเมืองนะครับ แต่วันนี้ในช่วงเวลา 10 โมงกว่าๆกองกำลังทหารมินอองไลน์อาจจะไม่พอใจทหารโกก้างหรือ MNDAA ก็เลยใช้เฮลิคอปเตอร์กับเครื่องบินขับไล่เข้าไปโจมตีในเขตเมืองโกก้างนะครับ ใช้ปืนกลยิงถล่มใส่ในเมืองทำให้บ้านเรือนหรือตึกโรงแรมอะไรต่างๆได้รับความเสียหายเกิดขึ้นจำนวนมากนะครับ แล้วพี่น้องประชาชนที่อยู่ในเมืองบาดเจ็บล้มตายกันหลายสิบคน เนื่องจากกองกำลังทหารมินอองไลน์ใช้เครื่องบินขับไล่กับเฮลิคอปเตอร์โจมตีอย่างหนักในเมืองเหล่าไก ทำให้บ้านเรือนรถยนต์รถเครื่องได้รับความเสียหายพี่น้องประชาชนต้องวิ่งหนีกันเกิดขึ้นเช้าของวันนี้นะครับกองกำลังทหารมินอองไลน์อาจจะไม่พอใจทหารโกก้างหรือ MNDAA ที่บุกเข้าโจมตีกองพันที่ 68 อยู่ทางตะวันตกของเมืองลาเซียวก็เลยใช้เครื่องบินเข้าโจมตีในเมืองเหล่าไกเช้าของวันนี้นะครับ เนื่องจากในเมืองนี้มีแต่ทหารโกก้างหรือ MNDAA ที่คุ้มครองอยู่ในเมืองนี้นะครับกองกำลังทหารมินอองไลน์อาจจะไม่พอใจเกิดขึ้นก็เลยใช้เครื่องบินเข้ามาโจมตีเช้าของวันนี้ทำให้เมืองทั้งเมืองได้รับความเสียหายเกิดขึ้นจำนวนมากนะครับพี่น้อง ยังไงค่อยติดตามกันต่อไปนะครับถ้าเกิดพูดไม่ชัดหรือไม่สุภาพต้องกราบขออภัยพี่น้องทุกท่านทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับ